ถ้าพูดเรื่องถึงเรื่องเดิมก็หนึ่งลำบากสองเราก็ไม่มีคือเราไปอยู่แบบไม่ไม่มีพาสปอร์ตเขาตำรวจเขาไม่ให้เราอยู่
ครับ โอ้อ้าว
ว้ายจริงเหรอเขาไม่
มีพาสปอร์ตแต่ว่ามัน
แต่ไม่มีวีซ่า
ไม่มีวีซ่าเพราะเราไปเที่ยวสามเดือนแล้วเราขอขออยู่ต่อ
อ่า อ๋อก็เป็นโรบินฮูด
ไม่แต่คุณเป็นลูกของภรรยาที่แต่งงานกันนี่
ใช่เราไปขอ
แต่เขายังไม่ได้ไป
มันไม่
เออ
สัญชาติไง
ผ่านนะฮะก็เลยก็เลยต่อสู้ในชั้นศาลจนสุดท้ายก็ไม่ไหวก็คือขอกลับ
เออ
อ๋อก็กลับมาเอง
อืม
ใช่
แสดงว่าสี่ปีที่อยู่ไปแล้วก็อยู่แบบไม่มีวีซ่า
อ๋อ
มีวีซ่าไปไหนไม่ได้เลย
ก็อยู่แบบหลบๆซ่อนๆแบบโรบินฮูดน่ะ
ไม่หลบไม่หลบนะไม่หลบนะพี่มดแต่ว่ามันไปไหนไม่ได้ห้ามออกจากประเทศพวกคุณต้องรอเรื่องให้มันจบ
อืม
อ๋อ
อะไรแบบนี้ครับ
ได้เรียนหนังสือไหมเขาได้ส่งเราเรียนต่อเรียนหนังสือ
เรียนครับเรียนผู้ช่วยพยาบาลครับ
อ๋อ
ผู้ช่วย
อ๋อ
เหรอ
พยาบาล
ได้เรียนหนังสือที่นู่น
ใช่เรียนดูแลผู้ป่วยกับโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ฮะ
ก็คือได้เรียนจนจบ
ฮะ
เรียนไม่จบ
เรียนไม่จบในระหว่างที่อยู่ที่
กลับมาเอาเมียก่อน
อ๋อก็มาเอาเมียก่อน
นั่น ก็ต้องบอกง่ายๆก็ต้องดิ้นรนเหมือนเด็กทั่วไปต้องเพราะดิ้นรนต้องหาเงินด้วย
หาเงิน
ต้องหาเงินเพราะว่าช่วงนั้นน่ะบอกตรงว่าไม่มีเงินสักบาทครับแล้วบ้านเช่าก็เดือนละหมื่นกว่าบาท
ฮะ อ๋อต้องไปเช่า
อืม
ผมต้องเช่าบ้านอยู่แล้วแม่ผมก็ต้องไปอยู่ที่นึงต่างคนต่างดูแลตัวเอง
ฮะ
อ๋อเห
เอ้า
ใช
รอ
ไม่ได้
่
ทำไมถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ
อยู่กับแม่เหรอ
แม่ก็ไปสู้ชีวิตเหมือนกัน
อืม
ผมก็ไปสู้ของผมแต่แม่แม่ก็แอบมาดูแลเป็นช่วงๆอยู่ตอนนั้น
อืม
อุ้ยเก่งว่ะ
ตอนนั้นอายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละครับ
ก็คือเพราะฉะนั้นแม่เขาก็อยู่บ้านหนึ่งเราเองก็ต้องเช่าบ้านอยู่บ้านหลังหนึ่ง
อีกบ้านหนึ่งครับก็เลยคิดว่าอยากมีรายได้จังเลยอะทำยังไงดีผมก็เลยไปเห็นเพจ
อืม
YouTube ไอ้ที่เขาทำคลิปแบบกินอาหาร
ครับ
ครับ
ผมก็เลยเอ๊ะไม่ได้แล้วไม่ไม่ได้แล้วต้องทำแล้วก็เลยตั้งกล้องปึ้งคนดูสองคน
อืม คนละคน
อ่ะเออ
อ๋อตอนแรกเริ่มแรก
คลิปแรก
อ่า
เออเออ
แล้วก็ปั้งสองคนดูห้าคน
ธรรมดาอยู่แล้ว อ่า
เออ
เอาส้มตำมาขูดมะละกอไม่มีอยากมีส้มตำก็ไป
อ่า
เออ
เอามันฝรั่งมาขูดขูดขูดให้มันดิบๆอะ
มีคนดูไหม
เออ
ดูเพราะเราบอกว่าเราจะลองเอามันฝรั่งมาตำเป็นส้มตำ
อ่า
เออ
อ่า
อะไรแบบดัดแปลงนะฮะ
แล้วเป็นไงกินได้ไหมวันนั้น
อ่า
ก็ก็จิบท้องท้องเสีย
เจ็บท้องเสีย
มันดิบไง
มันดิบครับ
อ่า
ก็คือเอาง่ายๆมันก็เริ่มค่อยๆปรับ
คนละแบบกัน
ใช่
ตัวคนเออคอนเทนต์ต้องสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา
อืม
สร้างคอนเทนต์เพราะ
นั่นแหละ
ฟังกันเจน
เราต้องการมีตัวตนสมัยนั้น
แต่ขนาดเดียวกันก่อนที่มันจะสร้างคอนเทนต์ไม่ใช่การทำออนไลน์วันเดียวสองวันมันจะได้เงินเลย
ไม่ครับ
ระหว่างนั้นต้องไปรับจ้างล้างเด็กเลี้ยงเด็ก
เลี้ยงเด็กเก็บแบ
อ่า
โอ้โห
รี่เก็บเก็บเห็ดนี่ฮะเก็บให้ภาพเก็บเห็ด
เก็บแบบ อ๋อ
เออ
เก็บเห็ด
นี่ไปเก็บ
เออเออ
เก็บแบรี่นี่คือ
อ่า
เก็บเห็ดได้วัน
อะไรน้องบิ๊ก
บลูเบอรี่
เท่าไหร่ลูก
บลูเบอร์รี่
อ๋อลูกลูก
บลูเบอรี่
เก็บเอาไปทำอะไร
เบอร์รี่
ใช่
ขาย
ต่าง
เอาไปขายเป็นถังหนึ่งถังหนึ่งได้พันกว่าบาท
เอาไปขาย
อ๋อเหรอ
โอ้โห
วันหนึ่งก็เก็บได้สามถัง
ก็สามพันกว่าบาท
โอ้เยอะนะ
ใช่ผมก็ปั่นจักรยานหอบไปแล้วก็บางวันอาศัยคนไทยไปด้วยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เออเออเออ
ก็ออกน้ำมันช่วยเขา
นี่คืออาชีพเขารับรับจ้างเก็บเห็ดกับเก็บ
ๆอ่า
รับจ้างแล้วก็ตั้งกล้อง
เบอร์รี่ อ่าเราก็ถ่ายไปด้วยทำคอนเทนต์ไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อก็คือมาจากอาชีพที่เราต้องมาทำมาเลี้ยงตัวเองเราจริงๆกันแหละ
เออ
ใช่เป็นอาชีพเสริม
ก็คือเก็บเบอร์รี่
โอ้โห
ครับ
เก็บเบอร์รี่ถังนึงถังขนาดไหนได้พันกว่าบาท
นี่
เป็นถังไอ้เหมือนสังฆทานนะพี่
เออเออเออ
สังฆทานไอ้สีเหลืองอ่ะ
อ่าอ่าทางเหลือง
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเก็บได้
ใช่
นี่ไงนี่ไง
เยอะแค่ไหนมันก็จะได้เงินเยอะแค่นั้น
ถูกต้องครับแต่ไม่เกินสามถัง
นั่น
เยอะเหมือนกันนะ
หรอกวันหนึ่งอ่ะ
มันได้เยอะแค่สุดก็แค่นั้นใช่ไหม
หลังจะหักก่อน
อ๋อเหรอ
อ๋อปวดแล้วนะนั่งนานไง
แล้วเก็บเห็ดอ่ะเก็บเห็ดขายได้ไง
เก็บเห็ดก็เก็บเห็ดอ่ะมันขายไม่ค่อยได้เราเน้นเอาไว้กินดีกว่า
อืม
อ๋อเห็ดเอาไว้กิน
ใช่เพราะฝรั่งเขาเหยียบทิ้งเลยมันเป็นเห็ดฝรั่งเขาไม่กินเห็ด
ๆอ๋อเหรอ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่เขาเขาไม่สนใจเลย
อืม
คนไทยเห็นอย่างกับทองคำเห็ดนะ
อ๋
อืม
อ่าชอบ
เพราะ
อ
ไงชอบกิน
ฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราไปเก็บคือไม่ได้ไปเก็บในฟงในฟาร์มไปเก็บในป่า
ไปเก็บในป่า
ในป่าที่ฟินแลนด์เนี่ยแหละ
โห
ป่าของรัฐทุกคนเก็บได้ฟรี
อ๋อเหรอ
ก็คนอื่นเขาก็ไปเก็บด้วยเหมือนกัน
ฝรั่งเขาไม่สนใจเก็บเพราะว่าเขาไม่คิดว่ามันเป็นรายได้อะไรขนาดนั้นนะแต่เรา
อ่า
อืม
คนไทย ทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยอยู่พื้นดินของเขาอะครับ
อ่า
อ่า
เรายิ่งภาคอีสานเนี่ยเราจะเห็นทุกอย่างเป็นเงินนะธรรมชาติเป็น
เพราะ
ใช่พี่
เงินหมดเลยอืม
ปรากฏว่าในระหว่างนั้นแหละเราก็เริ่มทำคลิปไปด้วย
ทำคลิป
คนก็เริ่มดูดิ
ดูเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าไอ้คนนี้มันเก็บอะไรแล้วมันได้เงินจริงเหรอแล้วมันพูดภาษาไทยต่างแดนได้ไงแล้ว
อ่า
เออ
อืม
ประเทศฟินแลนด์คือสว่างตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีมืด
เออมันไม่มีมืด
ไม่มีมืด
เอาเหรอ
ใช่ พี่มดมันมันสว่างตลอดผมไปก็เที่ยงคืนก็แดดตลอดตีหนึ่งก็แดดตีสองก็แดด
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะได้นอน
มันไม่มีมืด
ไม่มีมืดหน้าร้อนไม่มีมืดนะฮะ
เออ
ถ้าหน้าหนาวก็จะมืดตลอดไม่มีสว่าง
ฮะ
เอา
มืดทั้งวันทั้งคืน
ใช่ มืดทั้งวันทั้งคืนออกบ้านก็มืดเข้าบ้านก็มืด
มืดตึ๊บไม่มี
อ่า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 
ครับ
แล้วจะไปหาเงินยังไงอะถ้าวันมืด
ช่วงนั้นตอนนั้นเราก็มีรับจ็อบอยู่
เออ
ครับไปเลี้ยงเด็กบ้างไปนั่นนี่นู่นบ้างแล้วก็มีรัฐช่วยด้วยรัฐของเขาก็แอบช่วยช่วยอยู่
อืม
อ๋อก็ทำงานตามฤดูกาลว่างั้นถ้า
ครับผม
ใช่ครับ
มีแสงก็ออกไปเก็บของในป่า
อย่างรายจ่ายของบิ๊กที่อยู่ที่เนี่ยเดือนหนึ่งต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเท่าไหร่
ก็หมื่นกว่าบาท
เกือบสองหมื่นนะ
รวมแล้วต้องหาให้ได้เดือนนึงเท่าไหร่
ค่ากินแล้วเวลาเราจะกินข้าวนะพี่อยู่บ้านเรามันไม่ค่อยมีอาหารกินเนาะเราต้องไป
เออ
เออ
กินข้าวจากโรงเรียนให้มันอิ่มนะเพราะโรงเรียนกินฟรี
เออเออ
อืม
กินยังไงให้ได้ให้มันอิ่มกลับมาก็กินตามมีตามเกิด
โอ้โห
อ๋อถ้าไปโรงเรียนกินที่โรงเรียนเพราะ
อ๋อ
ใช่ครับ
กินฟรีกินให้เต็มที่
ทานฟรี
อ๋อทานฟรี
อ่า
ใช่ก็กินให้มันอิ่มไง
อ่า
ชีวิตสู้จ้ะ
กลับมาก็เดี๋ยวมันหิวมันก็จะเปลืองอยู่ที่บ้าน
อืม
ถือว่าทำไอ
ก็จะไม่เซฟ
เอฟ ไปในตัวใช่ไหม
ใช่
แล้วเมนูที่กินที่บ้านบ่อยที่สุดคืออะไรที่อิ่มอ่ะ
ก็
เห็ดนี่แหละ
ต้มเห็ดด้วยต้ม
เออ
ต้มยำเห็ด
ไข่แล้วก็หุงข้าวเยอะๆแล้วก็ทอดไข่เจียวอะไรแบบนี้นะครับ
โอ้
เพราะว่าอาหารบ้านเขามันแพงอาหารฝรั่ง
แล้วก็อยู่คนเดียวตลอดแม่ก็อยู่อีกที่หนึ่ง
อยู่คนเดียวตลอด แม่อยู่ที่หนึ่ง
แรกๆก็นอนร้องไห้ทุกคืน
ทุกเออก็แทบทุกคืนอยู่พี่แต่ว่ามันก็บางทีก็ไม่ไม่ทุกคืนเนาะแต่ว่าด้วยความว่าเราว้าเหวเราอยู่คนเดียวแล้วด้วยแม่เราก็เราเขาก็ลำบากเหมือนกันเขาก็ต่างคนต่างสู้นะครับ
อืม โอ้
อืมอืมอืม
อืม
ภาษาก็ยังไม่แข็งแรงเพื่อนก็ไม่มีเนอะอยู่ตัวคนเดียว
โอ้โหเก่งทั้งคู่เลยอ่ะ
เพื่อนก็ไม่มีเท่าไหร่มีบางนิดๆนะ
ตอนจะทำ YouTube เห็นก็คิดว่าติดต่อหายูทูบเบอร์คนดังๆเลยถามวิธีการอะไรว่าจะทำยังไง
โอ้ย inbox เลย
ไปถามใคร
ใช่ยุคนั้นน่ะพี่พี่พี่ตูมตามเอ้ยไม่ใช่สิพี่มะตูมกำลังจะดังไอ้
เอามาตูมมา
อ๋อ
อ๋อมา
มะตูมกำลังจะดัง
ตูม
ตูมเหรอ
อ่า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 
เออมะตูมกำลังจะดัง
ตอนนั้นมาตูมอยู่เมืองนอกเนาะ
อยู่เมืองนอกและสดด่าจุดจุดจุด
อ่าเป็น
อ่า
เออ
ดีเจอยู่เมืองนอกอ่า
ยังแคมฟ็อกอยู่ใช่ไหมมันตูมยังแคม
ทำไมชอบคนนี้จังวะ
เออ
ฟ็อกอยู่
เธอทำยังไงเธอทักไป
มีความรู้สึกอยากอยากเป็นเหมือนมะตูมแต่ไม่ได้ทักไปหามะตูมนะ
เออ เออเออ
อ่า
แต่ก็ดูเขาเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
จากมาดูมาตูมเนี่ยนะ
อืม
ดูมะตูมเ
เขาพูดเก่ง
เออ
ห็นเขาตั้งโทรศัพท์
ไงพูดไม่หยุดเลยอืม
อ่าแล้วทีเนี้ยก็เลยไปดูไอ้อีกคนหนึ่งคืออีสานพาสวบ
อ
อ่
ที่เขาตำส้มตำอาหาร
่าทำอาหารใช่
า
เออ
ใช่ใช่คนนี้ก็ดัง
ทำอาหาร
ยุคนั้นน่ะไม่มียูทูบเบอร์นะไม่มีอาหารคนไม่ค่อยกินอาหารสมัยก่อน
เออเออ
เออ
ไม่มีคนแค่สองสามคนนี่แหละก็เลยลองทำตามก็เลยปรึกษาพี่เขาว่าทำยังไงพี่
อืม
อืม
เฮ้ยมึงทำอย่างนี้สิแกทำอย่างนี้สิอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
อืม
ผมก็ทำตามเขา
ด้วยความที่เป็น
อืม
แล้วก็
คนอีสานเหมือนกันก็คุยกันรู้เรื่องเห็นใจกัน
ใช่เราก็ดัดแปลงเป็นเป็นสไตล์ของเรา
เออ
อืม
อ๋อ
ครับ
เขาบอกไอ้จุดดังจริงๆคือเพลงห่อหมกฮวกไป cover เหรอ
โอ้โหนี่ดังมาก
พอบอกห่วงครับ
ยังไง
เพลงนี้นี่แบบว่าต้องบอกเลยว่าคนรู้จักเขาเลย
เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
อ่ะสักนิดนึง
อ๋อไหน
อ่ะมา
อ่ะสักนิดหนึ่ง
ขอลอง
เคยฟังไหมอ่ะ
ไม่เคย
ยัง ไม่เคย
อ่ะลองภาษาอังกฤษหน่อย
ฟังออกไหมล่ะ
อ่ะลองดู
อ่ะลองดูลองดูลองดู
ฮอร์หมูขวงเอาไปฝากป้าป้า
<laughs> มันภาษามันภาษาไทยนี่
ภาษาไทย
คาราโอเกะคาราโอเกะ
มันเป็นภาษาไทยสำเนียงอังกฤษ
เออเออเออ
เออ
ทำกวนคนเฉยๆเขาก็ตั้งใจฟังไอ้นี่มันจะร้องภาษาอังกฤษหรือเปล่า
เออ
แต่เป็นไทย
ปรากฏว่าร้องเพลงไทย
เพลงไทย
นั่นแหละคลิปนั้นคือเปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่คลิปเนี้ยช่อง
ขอดูก่อนสักหน่อยไหมฮะอ่ะ
ขอดูหน่อยขอดู
เขาเป็น
ไปดูกัน
หน่อยอ่ะ
คนตลกอยู่ในตัวเนาะ
ภาษาอังกฤษนะครับผมเพื่อจะให้ฝรั่งทุกคนได้เข้าใจนะครับผม ก็มาฟังกันเลยครับผมห่อหมกฮวกไปฝากป้าเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษครับ English English มือนี้เฮิร์นเคยเพิ่นเปยเปอร์เซ็นต์ฮิตเฮยลงเชิงเฮยเฮยเฮยฮิตเลยเฮยเปอร์พันซันยูเบอร์พันเดยฮูเมอร์คิจิเนอร์มิงเดยกับเนอร์ มือนี้เฮียนเคยประมาณหกโมงแรง
คือมันก็ต้องคิดทำคอนเทนต์ตลอดเวลาเนอะ
ทำคอนเทนต์เพราะว่าทำอย่างไรฉันถึงจะมีจุดที่คนรู้จักฉันแล้วฉันจะต้องมีอะไรได้
อ่
เออเพราะ
โอ้โหสมัยนั้น
า
มันคือความดิ้นรนในตอนนั้นที่เรามันไม่มีจริง
ดิ้นรนครับมี iPhone เครื่องเดียว iPhone iPhone หกตอนนั้นน่ะ
ๆ
แต่ปรากฏ
อ่า
โอ้
ว่าจากไอ้คลิปพวกนี้มันก็เริ่มทำเงินให้เราแล้ว
คลิปนี้ช่องเจ็ดติดต่อมานะ
เหรอ
มาออกรายการให้พี่หน่อยพี่ผมอยู่เมืองนอกผมกลับไม่ได้
เออ
อยากมามาก
อ่า
อืม
ก็ไม่ได้มาเพราะว่าตอนนั้นมันมัน
เรื่องวีซ่าต่างๆนานา
มันกลับไปไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
เนอะมันกลับไม่ได้เนอะ
เออ
ตอนนั้นน่ะตั้งใจจะกลับเมืองไทยแล้วล่ะ
ก็มีแผนแล้วมีแผนแล้ว
แต่ก็ไอ้วี เออ
แต่ว่ามันก็ยังหลายๆอย่างตัดสินใจไม่ได้กลัวเราเสียอนาคตเสียโอกาส
อืม
ก็เลยคิดว่าเรามีความสามารถเราขยันอยู่เนี่ยคงไม่อดหรอกมั้ง
อืม
ก็เลยกลับเลยฮะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้